เมื่อเร็วๆนี้มีเรื่องอื้อฉาวทางเพศอย่างต่อเนื่องในวงการบันเทิงญี่ปุ่น ไม่นานมานี้ นักแสดงสาวลูกครึ่งญี่ปุ่น มิซึฮาระกิโกะได้กล่าวไว้ในการให้สัมภาษณ์ นอกจากนี้ยังได้ผลักดันหัวข้อการคุกคามทางเพศของผู้หญิงให้ถึงที่สุดอีกด้วย ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นเหวินชุนวิคลี่ มิซึฮาระกิโกะได้เปิดเผยว่า เธอถูกโปรดิวเซอร์คุกคามทางเพศขณะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหญิงสาว และยังถูกขอให้เปิดเผยขนส่วนลับในระหว่างขั้นตอนการถ่ายทำอีกด้วย คำพูดของมิซึฮาระกิโกะได้สร้างความตกตะลึงเป็นอย่างมากในวงการบันเทิงญี่ปุ่น แต่ทว่าชาวเน็ตจากทั่วโลกต่างก็มีมุมมองที่แตกต่างกัน เกี่ยวกับการเปิดเผยของเธอ บางคนเข้าอกเข้าใจและเห็นอกเห็นใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับมิซึฮาระกิโกะ และคิดว่าผู้หญิงควรที่จะออกมาปกป้องตนเอง แต่บางคนก็เยาะเย้ยถากถางเธอ ถามเธอว่าทำไมเธอถึงไม่ออกมาเปิดเผยตั้งนานแล้ว มันคือการโปรโมทหรือเปล่า และบางคนถึงกับดูถูกว่าเธอเป็นลูกครึ่งอเมริกันเกาหลี ศิลปินชาวญี่ปุ่นที่มีสัญชาติอเมริกัน ถึงแม้จะทำงานอยู่ในญี่ปุ่น แต่ก็ไม่สมควรที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวงการบันเทิงของญี่ปุ่น หลังถูกชาวเน็ตโจมตีอย่างต่อเนื่อง มิซึฮาระกิโกะถึงกับหลั่งน้ำตาระหว่างการถ่ายทอดสด อันที่จริง สิ่งที่เกิดขึ้นกับมิซึฮาระกิโกะนั้น เป็นเพียงส่วนเล็กๆของภูเขาน้ำแข็งของเรื่องอื้อฉาวทางเพศในวงการบันเทิงญี่ปุ่นเท่านั้น สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาวฮอตสืบความลับ มิซึฮาระกิโกะ นางแบบและนักแสดงหญิงชาวญี่ปุ่น เกิดที่เท็กซัสอเมริกา และเติบโตมาในญี่ปุ่น คุณพ่อเป็นชาวอเมริกัน ส่วนคุณแม่เป็นคนเกาหลีเหนือในญี่ปุ่น มิซึฮาระกิโกะที่เกิดในญี่ปุ่น ตอนที่เธอยังเป็นเด็กนั้น เธอตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างตัวเองกับคนรอบข้างอยู่เสมอ ด้วยความที่เป็นคนต่างเชื้อชาติ เธอมักจะถูกเพื่อนร่วมชั้นขับออกจากกลุ่ม สิ่งเหล่านี้เป็นผลกระทบอย่างมากต่ออุปนิสัยของเธอ เธอเริ่มแยกตัวออกจากสังคม และมีนิสัยที่เก็บตัวมากขึ้น เมื่อตอนเด็กๆ เธอไม่มีเพื่อนเลย และมักจะถูกคนรอบข้างมองด้วยสายตาแปลกๆอยู่เสมอ แต่เมื่อเธอโตขึ้น มิซึฮาระกิโกะก็ค่อยๆชินกับสายตาของคนรอบข้าง เมื่อเธอเห็นแววตาเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันให้กับตัวเอง และเธอก็พบว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนใคร และด้วยอิทธิพลจากคุณแม่ของเธอ มิซึฮาระกิโกะจึงมีความสนใจในด้านแฟชั่นมาตั้งแต่ยังเด็ก คุณแม่ของเธอมักจะจับเธอใส่เสื้อผ้าแฟชั่นที่หลากหลาย ภายใต้อิทธิพลอันละเอียดอ่อนของคุณแม่นี้ ตอนที่เธอยังเด็กมาก มิซึฮาระกิโกะก็มีความฝันที่จะเป็นนางแบบแฟชั่น เธอได้เรียนรู้และก้าวเข้าไปสู่เป้าหมายนี้อยู่เสมอ เมื่อเธออยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เธอก็คิดว่าเธอจะกลายเป็นนางแบบหรือนักออกแบบแฟชั่นให้ได้ ในที่สุดตอนอายุ สิบสาม เธอก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการแฟชั่นญี่ปุ่นจริงๆ ในกิจกรรมการคัดเลือกนางแบบนิตยสาร เธอได้อาศัยบุคลิกภาพและรอยยิ้มที่โดดเด่น มิซึฮาระกิโกะกลายเป็นนางแบบพิเศษของนิตยสาร และเริ่มเดินบนเส้นทางแห่งวงการแฟชั่นของตัวเอง พูดได้เลยว่าเธอเป็นตัวแทนของเด็กที่มีชื่อเสียงเลยทีเดียว เมื่ออายุได้ สิบสาม ปี เธอก็กลายเป็นนางแบบสุดฮอตในนิตยสารญี่ปุ่น ตั้งแต่นั้นมา เธอก็ปรากฏตัวบนหน้าปกของนิตยสารชั้นนำหลายฉบับ และได้สร้างชื่อเสียงให้กับวงการแฟชั่นอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ในญี่ปุ่น สถานะของศิลปินหญิงอยู่ในอันดับท้ายๆของวงการบันเทิงทั้งหมด แม้แต่ศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับสากลอย่างมิซึฮาระกิโกะ ก็ประสบกับปัญหาคุกคามทางเพศขณะถ่ายทำ ปัญหานี้ไม่ได้มีแค่ในญี่ปุ่นเท่านั้น แต่มีอยู่ทุกประเทศของทั่วโลก แต่เรามองไม่เห็น เราไม่รู้เท่านั้นเอง จากผู้กำกับชาวญี่ปุ่น อุเมกาวะฮารุโอะ ถึงโอโนะโซโนโกะ จากซาคากิฮิโร่สู่คิโนชิตะโฮกะ ในหมู่บรรดาของผู้กำกับ ซาคากิฮิโร่ได้มีพฤติกรรมคุกคามทางเพศของดาราถึง เจ็ด คน โดย สาม คนยังแต่งงานอยู่ แล้วญี่ปุ่นมีการคุกคามทางเพศมากน้อยเพียงใดกัน โปรดิวเซอร์ที่มิซึฮาระกิโกะพูดถึงในการให้สัมภาษณ์ คืออุเมกาวะฮารุโอะ เขาเป็นมือขวาของโอโนะโซโนโกะ และทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ผลงานของโอโนะโซโนโกะอีกหลายเรื่อง ภาพยนตร์เรื่องหญิงสาวที่นำแสดงโดยมิซึฮาระกิโกะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำการผลิตโดย Netflix บอกเล่าถึงการรักร่วมเพศและอาชญากรรม โดยเนื้อหาภาพยนตร์จะมีฉากโป๊เปลือยและฉากแสดงความรักอยู่บ้าง ซึ่งเนื้อหาบางส่วน มิซึฮาระกิโกะจะรับรู้เกี่ยวกับฉากเหล่านี้ล่วงหน้า แต่ในระหว่างขั้นตอนการถ่ายทำ จู่ๆ อุเมกาวะฮารุโอะก็ได้เสนอให้เพิ่มฉากชั่วคราว ซึ่งเนื้อหาเกี่ยวกับส่วนที่เพิ่มไปนั้น คือการเปิดเผยส่วนขนในส่วนลับของเธอ เมื่อได้ยินคำขอดังกล่าว มิซึฮาระกิโกะก็ปฏิเสธโดยไม่ลังเล ด้วยทัศนคติที่แน่วแน่มาก มิซึฮาระกิโกะได้กล่าวว่า สัญญาและสคริปต์ทั้งหมดไม่มีโครงเรื่องเปิดเผยขน ซึ่งฉันก็เคยดูภาพยนตร์มาหลายเรื่องแล้ว ถึงแม้จะใช้มุมกล้อง แต่ก็มีขนที่โผล่ออกมาน้อยมาก มิซึฮาระกิโกะกล่าวในการให้สัมภาษณ์ หากข้อกำหนดที่ระบุเอาไว้นี้อยู่ในสัญญาล่วงหน้า เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะตกลงถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ หลังจากนั้น เขายังได้ส่งอีเมลถึงผู้จัดการส่วนตัวของมิซึฮาระกิโกะอีกด้วย โดยบอกว่า Netflix ก็ต้องการให้เธอเปิดเผยขนของเธอด้วย มิซึฮาระกิโกะปฏิเสธคำขอที่ไร้สาระนี้อีกครั้ง ต่อมาเธอยังถาม Netflix โดยเฉพาะ และ Netflix ก็ได้บอกว่าไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น หลังจากนั้น อุเมกาวะก็ไม่ได้ออกมาพูดชี้แจงอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว และภาพยนตร์ก็จบลงด้วยการถ่ายทำตามปกติ ก่อนและหลังของการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ ทำให้มิซึฮาระกิโกะรู้สึกหดหู่เป็นอย่างมาก อันที่จริง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มิซึฮาระกิโกะประสบกับเหตุการณ์ดังกล่าวระหว่างการถ่ายทำ ในปี สองพั พันยี่สิบ มิซึฮาระกิโกะเคยโพสต์บนโซเชียลมีเดีย โดยบอกว่าเธอต้องเปลือยท่อนบนเมื่อถ่ายโฆษณาเครื่องสำอาง เดิมทีมีเพียงช่างภาพและช่างแต่งหน้าเท่านั้นที่อยู่ในสถานที่นั้น แต่ระหว่างขั้นตอนการถ่ายทำ จู่ๆก็มีผู้ชาย ยี่สิบ กว่าคนเดินเข้ามา มิซึฮาระกิโกะซึ่งตอนนั้นไม่สวมเสื้อผ้า ไม่อยากถูกมองแบบนี้ แต่ผู้ชายเหล่านั้นบอกว่า นี่เป็นเพียงการยืนยันผลลัพธ์การถ่ายภาพ และมิซึฮาระกิโกะก็ไม่มีทางเลือกอื่น ทำได้แค่แสดงศักยภาพทางอาชีพของตัวเอง จนเสร็จสิ้นการถ่ายทำโฆษณา ภายใต้สายตาที่ลามกของผู้ชายกลุ่มนั้น หลังจากเหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผย ช่างภาพชื่อดังโนบุโยชิ อารากิ ซึ่งรับผิดชอบการถ่ายทำก็ถูกผลักดันให้อยู่ในแนวหน้า และจากนั้นอาชีพดาราของมิซึฮาระกิโกะก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน ในการสัมภาษณ์ มิซึฮาระกิโกะได้ยกเรื่องของเพื่อนของเธอเป็นตัวอย่าง โดยบอกว่าในฉากแสดงความรักนั้น เพื่อนของเธอได้ถ่ายทำกับนักแสดงที่มีอายุมากกว่า เนื่องจากเขามีความอาวุโสสูง นักแสดงจึงปฏิเสธที่จะปิดเทปกาวในส่วนสำคัญ เมื่อเขามีปฏิกิริยาตอบสนองทางสรีรวิทยาแล้ว เพื่อนของเธอจึงทำได้เพียงข่มใจเพื่อจบฉาก ซึ่งเธอได้รับบาดเจ็บทางจิตใจอย่างรุนแรงในฉากนี้ ในญี่ปุ่น มีผู้กำกับ นักแสดง และโปรดิวเซอร์ชื่อดังมากมายนับไม่ถ้วนที่ประวัติไม่ดี และคนแรกที่ต้องเผชิญกับความรุนแรงคือเจ้านายของอุเมกาวะ โอโนะโซโนโกะ ภาพยนตร์ของโอโนะโซโนโกะมีฉากวาบวิวมากมาย และเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ตลอด แต่เขามีสถานะสูงในแวดวงบันเทิงญี่ปุ่น เขามักจะหาผลประโยชน์จากงาน โอโนะโซโนโกะมักจะยื่นมือที่แปดเปื้อนของเขาไปยังนักแสดงหญิงในภาพยนตร์ของตัวเองอยู่เสมอ ดาราภาพยนตร์ญี่ปุ่นอีกคนเผยว่า เมื่อสิบปีที่แล้ว เธอโดนโอโนะโซโนโกะลากมาที่โรงแรม หลังจากหลบหนีได้สำเร็จ โอโนะโซโนโกะก็ไม่ได้ทำตัวสงบลงเลย เขายังส่งข้อความมาก่อกวนเธออยู่เป็นประจำ สื่อญี่ปุ่นบางแห่งได้เปิดเผยบันทึกการสนทนาของโอโนะโซโนโกะ ปรากฏว่าในความรู้ความเข้าใจของเขา การกำหนดกฎที่พูดไม่ได้ให้กับนักแสดงหญิงคือวิธีการพิเศษเฉพาะของเขา วงการบันเทิงก็เป็นแบบนี้ และนักแสดงหญิงหลายคนก็เคยผ่านเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนเช่นกัน เนื่องจากตำแหน่งของโอโนะโซโนโกะในวงการบันเทิงนั้นสูงมาก ผู้หญิงหลายคนจึงเลือกที่จะอดทน หลังจากเหตุการณ์ถูกเปิดเผย โอโนะโซโนโกะผู้ซึ่งอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนัก ได้เขียนจดหมายสำนึกผิดที่ไม่ได้แสดงความจริงใจออกมาเลย จากนั้นเขาก็ฟ้องนิตยสารที่เปิดเผยความจริงของเหตุการณ์นั้นต่อศาล นอกจากผลงานไม่กี่ชิ้นของเขาได้รับผลกระทบนี้แล้ว โอโนะโซโนโกะก็ไม่ได้ถูกลงโทษในฐานความผิดใดๆเลย หากสถานะของผู้กำกับรายใหญ่ทำให้พวกเขามีทุนในการทำความชั่ว แล้วการกระทำที่อุกอาจของผู้กำกับรายเล็กๆเหล่านั้น ก็ย่อมทำให้เราได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของวงการบันเทิงญี่ปุ่นได้อย่างชัดเจน หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อ ซากากิฮีโร่ แต่ด้วยความที่เขาเป็นผู้กำกับเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จักนี้ เขาก็ใช้อำนาจไปในทางที่ผิดไปทำร้ายนักแสดงหญิงเช่นกัน และที่น่าแปลกใจไปยิ่งกว่านั้นก็คือ ภรรยาของซากากิฮิโร่เลือกที่จะให้อภัยต่อความผิดพลาดของสามีของเธอ ในเวลาเดียวกัน นักแสดงที่ต้องเผชิญกับเรื่องอื้อฉาวทางเพศก็คือ คิโนชิตะเฟิงฮวา เขาเป็นนักแสดงรุ่นเก่าในญี่ปุ่น บทบาทสนับสนุนทองคำ และเขาก็ยังปรากฏตัวบ่อยในรายการวาไรตี้สำคัญในญี่ปุ่นอีกด้วย นักแสดงชื่อดังวัย ห้าสิบแปด ปีรายนี้ ถูกออกมาแฉหลายครั้งในเรื่องที่ไม่ให้เกียรติต่อนักแสดงหญิง ในวงการบันเทิงญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำภาพยนตร์ ถ่ายทำรายการวาไรตี้ หรือถ่ายทำโฆษณา นักแสดงและผู้กำกับคนไหนๆ ไม่ว่าจะโด่งดังหรือไม่มีใครรู้จัก ในนามของผู้อาวุโสและการงาน พวกเขาก็สามารถคุกคามนักแสดงหญิงและศิลปินหญิงได้ทั้งนั้น พวกเขาไม่สนใจเกี่ยวกับสิทธิของศิลปิน ไม่เคารพขอบเขตความเป็นส่วนตัวของชายและหญิง วัฒนธรรมอันเลวร้ายของวงการบันเทิงญี่ปุ่น ได้กัดเซาะพื้นที่ที่อยู่อาศัยของนักแสดงต่อไป และเมื่อพวกเขากล้าที่จะออกมาปกป้องสิทธิของพวกเขา พวกเขาก็จะถูกโจมตีว่าเป็นพวกหิวแสงและคนโกหก ปรากฏการณ์นี้มีเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้นหรือ และมีเฉพาะในวงการบันเทิงเท่านั้นหรือเปล่า ไม่ใช่อย่างแน่นอน แม้แต่ดาราภาพยนตร์ชื่อดังอย่างสกาเลตโจแฮนสันก็ยังตกเป็นเหยื่อ กรณีบริการนอนด้วย ของศิลปินหญิงเกาหลี เรื่องอื้อฉาวทางเพศ ในวงการยิมนาสติกอเมริกัน และอื่นๆอีกมากมาย มีความเห็นว่า ฐานะของนักแสดงหญิงชาวญี่ปุ่นที่ตกต่ำ มีส่วนเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นเอง ญี่ปุ่นเป็นสังคมปิตาธิปไตยที่มีลักษณะเฉพาะชัดเจน มีภรรยาได้หลายคน และสถานภาพของผู้หญิงก็ไม่สูงนัก ปรากฏการณ์ทางสังคมดังกล่าวจึงแพร่ระบาดในวงการบันเทิงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้แต่โปรดิวเซอร์และผู้กำกับฮอลลีวูดบางคนก็ยังคัดเลือกตามมาตรฐานที่ว่า ใครเซ็กซี่กว่าก็เลือกคนนั้น หากตัดสินใจไม่ได้ ก็จะเลือกคนที่ตัวเองอยากจะอยู่ด้วยเป็นหลัก แม้แต่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ฮอลลีวูดก็มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นแทบทุกปี เรื่องอื้อฉาวที่ใหญ่ที่สุดคือการคุกคามทางเพศของเจ้าพ่อฮอลลีวูด ฮาวิ ไวสตีน ที่เปิดเผยโดย The New York Times ชายชราผู้นี้ไม่สามารถยืดเอวให้ตรงได้ในระหว่างการพิจารณาคดี ได้คุกคามทางเพศดาราสาวฮอลลีวูดมากกว่า หนึ่งร้อย คน ในนั้นรวมถึงดาราหนังดังอย่างแองเจลิน่าโจลี กวินเนตพาลโทร ลีอาเซดู โรซาน่าอัลเควต เป็นต้น ทั้งหมดกล่าวว่าไวสไตน์ล่วงละเมิดพวกเธอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักแสดงหญิง ถูกขอให้มีเพศสัมพันธ์กับบุคคลที่มีฐานะทางสังคม และ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของนักแสดงหญิงยอมรับว่ามีพฤติกรรมบริการนอนด้วยมาก่อน ในปี สองพันห้า นักแสดงเกาหลีลีอึนจูได้เสียชีวิตลง หลายปีต่อมา สื่อได้รายงานข่าวว่าลีอึนจูกลายเป็นเครื่องมือสำหรับผู้ทรงอิทธิพลและทรงพลังตั้งแต่ตอนเธอเข้าสู่วงการ ในปี สองพั พันเจ็ด นักแสดงเกาหลีจุงดาบินได้เสียชีวิตลงที่บ้านของแฟนหนุ่มของเธอ ในปี สองพันแปด ราชินีแห่งชาติ ชอยจินซินก็ได้เสียชีวิตลง และเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมปี สองพันเก้า นักแสดงนำเรื่องสวนดาวตก จางจายอนก็ได้เสียชีวิตลงด้วยเช่นกัน ในบันทึกหนังสือสั่งลาของจางจายอน พบว่าเธอไม่ได้เสียชีวิตจากภาวะซึมเศร้า แต่เธอตกเป็นเหยื่อ เธอถูกบังคับให้ดื่มและบริการนอนด้วยนับครั้งไม่ถ้วน คนที่เธอต้องนอนด้วยนั้นมีมากถึง สามสิบเอ็ด คน บันทึกคำให้การ สิบสาม ครั้ง ซึ่งไม่มีใครให้ความสำคัญเลยแม้แต่ครั้งเดียว ในท้ายที่สุด จางจายอนก็เลือกที่จะจบชีวิตวัยสาวของเธอ เมื่อเธออายุได้เพียง ยี่สิบหก ปี ด้วยความสิ้นหวัง เป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้ว ที่ศิลปินเกาหลีอย่างน้อย สามสิบ คนถูกบังคับให้ตาย และดาราเกาหลีหลายคน เป็นเหมือนแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟ ดำเนินคดีกับคนชนชั้นสูงด้วยชีวิตของตัวเอง แต่วัฒนธรรมความบันเทิงของคนเกาหลี ได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เนื่องจากการจากไปของพวกเขาหรือเปล่า กระแสนี้ได้แพร่กระจายออกไป จากวงการบันเทิง เข้าสู่วงการอื่นๆ ตราบใดที่ผู้หญิงใช้ร่างกายเป็นอาชีพเสริม อาจได้รับการก่อกวนและการคุกคามจากแวดวงอาชีพนั้นๆ มีสารคดีในสหรัฐอเมริกาชื่อว่า ผู้แจ้งเบาะแส ติดตามเรื่องราวอื้อฉาวของการคุกคามทางเพศในทีมยิมนาสติกของสหรัฐ เนื้อหาและสารคดีบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวอื้อฉาวทางเพศที่แพทย์ยิมนาสติกของสหรัฐอเมริกา ลารีนาซา ลวนลามนักยิมนาสติก เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก คนมาที่ศาลเพื่อกล่าวหาลาลีในฐานความผิดของเขา และเขาก็ได้ถูกตัดสินจำคุกนานกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี แต่ชีวิตในคุกของผู้กระทำความผิดนั้น ไม่สามารถทำให้บาดแผลของหญิงสาวเหล่านี้บรรเทาลงได้ ซึ่งสำหรับหญิงสาวบางคนแล้ว มันเป็นเหมือนความฝันร้ายที่เขาไม่อาจจะหลีกเลี่ยงไปได้ตลอดทั้งชีวิตที่เหลือ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศ หรือบริบทใด คุณมักจะได้ยินคำอธิบายเกี่ยวกับเหยื่อผู้หญิงว่า สวมใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นเกินไป สไตล์แย่ และชีวิตที่ยุ่งเหยิง มีการโจมตีในลักษณะนี้ต่อทฤษฎีความผิดของเหยื่อ โซเชียลมีเดียของมิซึฮาระกิโกะ มีรูปถ่ายที่ทันสมัยและเซ็กซี่ และเธอเคยมีเรื่องอื้อฉาวกับคนดังหลายคนมาก่อน ถึงขั้นว่าเคยหัวเราะเยาะชวนชื่อหลง แต่โซเชียลมีเดียและชีวิตส่วนตัวของมิซึฮาระกิโกะ เราไม่มีสิทธิ์เข้าไปแทรกแซง และนี่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เธอถูกล่วงละเมิด เมื่อต้องเผชิญกับปัญหานี้ ต้องทำอย่างน้อยสองอย่าง อย่างแรกคือกล้าที่จะพูด และใช้พลังความคิดเห็นของสาธารณะ เพื่อเปิดเผยผู้กระทำความผิดภายใต้หน้ากากแห่งความน่าซื่อใจคด เช่นเดียวกับมิซึฮาระกิโกะ เช่นเดียวกับสกาเลตโจแฮนสัน และเช่นเดียวกับอิโตะชิโอริ การพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ของตัวเองออกมา แม้ว่าผู้กระทำความผิดจะไม่ได้รับโทษ ในท้ายที่สุดก็สามารถทำให้สังคมรู้จักใบหน้าของคนสกปรกเหล่านี้ และแจ้งเตือนผู้ที่อาจตกเป็นเหยื่อได้ การเรียนรู้เรื่องความเท่าเทียมและเพศศึกษาต้องเริ่มตั้งแต่อายุยังน้อย เมื่อพบเห็นผู้หญิงที่อาจถูกล่วงละเมิด มักจะได้ยินคำแนะนำเช่นนี้ เตือนให้ใส่เสื้อผ้ามากชิ้นขึ้น แต่เป็นไม่ได้ที่คุณจะเกลี้ยกล่อมให้อาชญากรมีเมตตา เมื่อใดก็ตามที่กฎเกณฑ์เหล่านี้ใช้ไม่ได้ผล ผู้ชายจะต้องถือว่าผู้หญิงเป็นปัจเจกบุคคลที่เท่าเทียมกันอย่างแท้จริง เคารพพวกเธอ ปฏิบัติต่อพวกเธอด้วยความเมตตา และเมื่อคุณเห็นพวกเธออยู่ในสถานการณ์ใดๆ คุณสามารถยับยั้งสัตว์ป่าและความอาฆาตพยาบาทของคุณได้ นักแสดงมีสิทธิ์ตัดสินใจก่อนถ่ายทำฉากนูด ระหว่างถ่ายทำ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงร่วม หรือทีมงานภาพยนตร์ ต่างก็มีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองและความเคารพ เช่นเดียวกับนักแสดงชาวจีนทังเหวย ที่ร่วมแสดงในแหวนแห่งความปรารถนา ทุกครั้งที่มีการถ่ายทำฉากแสดงความรัก จะอนุญาตให้คนเพียงสี่คนอยู่ในฉากนั้น รวมถึงนักแสดง ช่างภาพ และผู้กำกับ ส่วนคนอื่นๆจะถูกกันให้อยู่ข้างนอกทั้งหมด เมื่อใดก็ตาม ที่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเราไม่ว่างเปล่าอีกต่อไป การศึกษาไม่ขาดตกบกพร่องในส่วนนั้น การคุกคามทางเพศและการทำร้ายร่างกายไม่ถูกบิดเบือนมองเป็นการแสดงความรัก นี่คือความเจริญที่แท้จริงของสังคมทั้งหมด นี่คือศูนย์รวมของอารยธรรม ซึ่งความก้าวหน้าแบบนี้ทำได้ยากมาก แต่อย่างน้อย เราก็สามารถมองเห็นแสงสว่างได้ เพราะการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ หากว่ามีตรงไหนที่บกพร่องไป ก็เขียนคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ ทางเราจะพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย